ก็วันนี้ก็มีโอกาสได้มาร่วมงานกับแบรนด์ Chopard นะครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับผมเพราะว่าเราเอาจริงๆเราก็ได้ยินชื่อเสียงของทาง Chopard มานานมากๆแล้วครับผมแล้วก็ได้ว่าเป็นแบรนด์ที่มีความ luxury มากๆและติดเป็นแบบแบรนด์ luxury อันดับต้นๆของโลกเลยครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆที่วันนี้ได้มาร่วมงานด้วยครับ
ใจเอาอะไรติดไม้ติดมือไปไหมคะ
ตะกี้ตะกี้เห็นสร้อยที่พี่แอฟใส่แล้ว
อ๋อเล็งอันนี้ไว้เหรอ
เราเราก็แอบแอบแอบถามถามพี่ทีมงานข้างในว่า
ต้มหู
ที่ที่พี่แอฟใส่เนี่ยทั้งเซ็ตเนี่ยเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ พอทราบราคาแล้ว
เขาอ่ะ
เราก็เลยตัดสินใจว่า
แล้วก็เลยซื้อ
อ่าหลังจากฟังก็คิดว่าขอเก็บตังค์ก่อนแล้วกันครับผมก็อย่างที่พี่แอฟใส่ก็สามสิบ
ซื้อเลย โอ้
สามสิบบาท <laughs> เอาเราเล่น
ใช่ไม่ใช่
นั่นแหละครับผม
ครั้งนี้ตั้งใจซื้อให้คุณแม่ใช่ไหม
ก็ถ้าถ้าซื้อให้ก็คงซื้อให้คุณแม่แล้วเพราะของมีมูลค่าค่อนข้างเยอะมากๆครับ
แต่เรียกว่า luxury แล้วก็สวยมาก
ถูกต้องครับผม
ครับอืม
ๆจะเรียกว่าสามารถมาเยี่ยมชมกันได้เนาะ
ใช่ครับผมสำหรับใครนะครับผมที่ผ่านไปผ่านมาแถวสยามพารากอนนะครับผมก็สามารถแวะมาชมช็อปของทาง Chopard ได้นะครับผมเปิดร้านครับตั้งแต่วันนี้เลยนะครับผม
ครับ อืมอ่าล่าสุดเพลงเพลงของครับที่ไป feat กันมันติดชาร์ตที่
ใช่ติดชาร์ตที่ญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ญี่ปุ่นด้วยอ่าเรารู้สึกไงบ้างครับ
อ๋อใช่ครับผมก็สำหรับเพลง All I Ever Wanted นะครับผมเป็น
อ่า
Ballistic Boy นะครับผม featuring กับตัวผมนะครับนั่นก็เหมือนกับพี่ๆแฟนคลับที่ญี่ปุ่นเขาก็ให้ให้การตอบรับกันค่อนข้างดีแหละครับผมทำให้ตัวเพลง All I Ever Wanted เนี่ยได้ติดชาร์ต Oricon ที่ทางญี่ปุ่นด้วยครับผม Oricon นี่ก็คือเรียกว่าเป็นชาร์ตที่อันดับต้นๆของญี่ปุ่นเลย
อืม
แล้วมีการได้คุยกับทางวงบ้างไหมคะถึงแบบเออความสำเร็จ
ใช่ครับ
เออว่าความสำเร็จของเพลงนี้
ของเพลงเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีครับก็มีมีคุยกับพี่ก๊อฟซะส่วนใหญ่เพราะว่าถ้าพูดจริงๆคือพี่ก๊อฟเขาก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นหัวเรือแทบจะหัวเรือหลักในในโปรเจกต์นี้เลยครับผมเราก็มีโอกาสได้คุยกับพี่ก๊อฟด้วยพี่ก๊อฟบอก
อ่า
โหมึงแม่งสุดยอดว่ะอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราเราก็ดีใจดีใจกับพี่ก๊อฟด้วยแล้วก็ดีใจตัวเองแล้วก็ดีใจกับทาง Ballistic Boy ด้วยครับ
ครับ
จริงๆแสดงว่าตอนแรกที่ทำไม่ได้คาดหวังเลยใช่ไหมว่ามันจะแรง
เออว่ามันจะไป
ไม่เลยครับผมตอนแรกคือที่เราไปทำเนี่ยคือเราอยากจะมีโอกาสได้ได้ทำอะไรใหม่ๆมากกว่าครับผมเพราะว่าอย่างตัวผมเนี่ยก็ไม่เคยทำเพลงที่ร่วมกับศิลปินที่เป็นศิลปินชาวต่างชาติเลยครับผมพอมีโปรเจกต์นี้เข้ามาเราก็อยากจะลองทำดูแต่กลายเป็นว่าโปรเจกต์นี้พี่ๆแฟนคลับทุกคนก็คือให้การตอบรับดีมากก็ก็เป็นผลพลอยได้ครับดีใจมากๆครับผม
ครับ อืม อย่างนี้มันจะมีโอกาสแบบไปโชว์อะไรที่นู่นเลยไหมเพราะเออเพลงเราก็ติดชาร์ตไปแล้วที่นู่นด้วยที่ญี่ปุ่นด้วยครับครับ
ก็เดี๋ยวรอติดตามกันก่อนดีกว่าครับผม
เร็วๆนี้เหมือนเราจะต้องไป
เออต้องไปด้วย
ใช่ครับผมก็เดี๋ยวเราก็จะมีไปที่ญี่ปุ่นเดือนหน้าด้วยครับผมก็เดี๋ยวให้รอติดตามกันดีกว่าว่าจะเป็นอะไรยังไงครับ
เออ
ที่ไปญี่ปุ่นนี้ไม่เกี่ยวกับเพลงใช่ไหมเป็นเป็นเป็น
โปรเจกต์
เอ่อก็ไม่ไม่ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับผมแต่เป็นงานที่เกี่ยวกับเพลงเหมือนกัน
อ๋อ
อา ครับ
ไอ้ไอ้นี้
โชว์เอาไปโชว์ในงานนี้เลยไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออจะไปโชว์เลยไหม
อาจจะยังไม่ใช่เพลงนี้ครับผมแต่อาจจะเป็นเพลงอื่นก็เดี๋ยวรอรอติดตามกันก่อนแล้วกันครับผม
อ๋อ ครับ แต่นี้กลัฟไปกับไบรท์ด้วยไปด้วย
ไปกับไบร์ท
ใช่ครับ
เออเป็นมีความพร้อมหรือเตรียมการอะไรไปยังไงบ้างแล้วครับ
เตรียมพร้อมไหมก็เตรียมพร้อมในระดับหนึ่งครับผมก็เดี๋ยวคาดว่าน่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้ทุกคนได้ติดตามกันแหละครับกันกันแหละครับกันแหละครับผม
อ่า
ใกล้ยิ่งยิ่งใกล้ยิ่งตื่นเต้นไหมคะคุยต้องคุยกับ
เออตื่นเต้นเหรอ
ตอนนี้ก็ตื่นเต้นแล้วเนี่ยครับ
ไบร์ททุกวันเลยไหมว่าแบบอุ๊ยเอาอะไรยังไงดี
เออ
เอาจริงๆเราเราเราคุยคุยกันมาก่อนหน้านี้เรียบร้อยไปแล้วแหละครับผมเรื่องโชว์เรื่องอะไรพวกนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามกันก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวพูดแล้วเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ครับ
เออเพราะว่าอ่ะพูดตรงๆหลายคนอยากเห็น moment แหละว่าแบบ
ใช่ใช่หลายๆคนก็
เราเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อน ไปโชว์ด้วยกันซะหน่อย
ใช่ยากยากมากครับในไทยเรียกว่ายากมากการที่แบบจะได้มาโชว์อะไรรวมกันสักครั้งหนึ่งก็เดี๋ยวรอติดตามกันก่อนนะครับ
เออแต่เรียกว่าก็คือเตรียมเตรียมตัวอย่างดีแน่นอน
เตรียมตัวแน่นอนครับผมเตรียมตัวพร้อมมีโชว์สุดพิเศษให้ทุกคนได้รับชมกันแน่นอนครับ
อ่ะครับคะเดี๋ยวมีโปรเจกต์วันเกิดใช่ไหมคะที่ลงเพิ่งลงรูปไปอันนี้เป็นยังไงคะเราปีนี้
โปรเจกต์วันเกิดอันอ๋อที่ล่าสุดนี้ใช่ไหมครับผมมันดีฟเหรอครับ
เอ่อที่ที่ลงเป็นโปสเตอร์อะของวันเกิดไหมเตะบอลอะเตะบอลเตะบอล
อ๋องานใช่ไหมครับอ่านั่นก็คือเหมือนเป็นงานประจำปีแล้วกันใช้งาน <laughs> คำว่างานประจำปีแล้วกันครับผมเพราะว่าในในทุกๆปีเนี่ยเราก็จะมีจัดเอ่อคอนเสิร์ตหรือว่าจัดเป็นไลฟ์อะไรให้พี่ๆแฟนคลับได้มารับชมทุกๆปีอยู่แล้วครับผมในปีนี้เราก็จะเปลี่ยนรูปแบบจากคอนเสิร์ตแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นการเตะฟุตบอลแทน
คือแฟนคลับต้องมาเตะบอลกับเรา
ไม่ครับผมคือคือเราก็จะจัดแมตช์หนึ่งขึ้นมาครับผมซึ่งเป็นแมตช์ที่คิดว่าทุกๆคนน่าจะรอติดตามมากๆสำหรับแมตช์นี้
แมตช์รวม อาจจะเป็นรวมแบบว่าทัพนักแสดงแก๊งเพื่อนเราหรือเปล่า
อาจจะไม่ใช่นักแสดงก็ได้ครับ
อ่า
อ่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูรอดูก่อนรอดูก่อนดีกว่าครับ
แต่ว่ามีแน่ๆแหละ
มีแน่
มีแน่นอนครับประกาศเรียบร้อยแล้วผมยังไงก็ต้องมีครับ
รูปรูปแบบมันอะไรยังไง แรงบันดาลใจว่ามันต้องสนามฟุตบอลหรือว่าต้องเตะบอลต้องอะไรอย่างงี้ครับ
เออจาก
<laughs> คือจริงๆเรามีความฝันอยากจะชวนพี่ๆแฟนคลับมาเตะบอลอยู่แล้วครับผมแต่ว่าถ้า
แฟนคลับไป
ถ้าให้พี่ๆแฟนคลับมาเตะกับเรามันก็น่าจะดูแบบเป็นการทารุณเกินไปหน่อยไหมครับ
เออ
ๆเออ
เพราะว่าเราเราก็เล่นเต็มที่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเอองั้น
เราก็ไม่ไม่ยันให้แฟนคลับเลยเหรอคะไม่อ่อน
อ่าใช่ ก็ให้เขามามีส่วนร่วมโดยการเป็นกองเชียร์แทนแล้วกันครับผมเดี๋ยวเราก็หาทีมที่แบบเล่นกับเราได้อะไรอย่างงี้ได้มามาเตะให้ดูแล้วกันครับผม
เรียกว่าเป็นบิ๊กแมตช์เลยไหมคะอันนี้บิ๊กแมตช์แน่นอน
ให้เขา
ก็สำหรับผมก็ big นะครับแต่สำหรับสำหรับคนอื่นไม่แน่ใจครับแต่สำหรับผมบิ๊กแมตช์ครับ
เออถามแฟนๆไหมว่าเขาต้องเตรียมอะไรเพื่อไปดูเราบ้างในการเตะบอล
เตรียมเสียงกรี๊ดถูกไหม
<laughs> วอร์มคอพอครับ
เออ
เออ
วอร์มคอรออย่างเดียวครับผม
มาเชียร์พอเชียร์อย่าง
ใช่รอกรี๊ดแล้วก็รอมาส่งเสียงให้กำลังใจกันแล้วกันนะครับ
ครับโอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับครั
ขอบคุณครับ
บขอบคุณครับลูก